โคโซ Channel สวัสดีครับ ไปออกคุณอาก็ได้ครับ ครับวันนี้ ได้อย่าว่าครับแวะกินร้านก้อย นี่โคโซ Channel จัด ก้อยขม ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับผม
อยู่บ้าไทยเนี่ย
ครับมาเบิ่งก่อนพามาเบิ่งกันว่าแซ่บส่ำใด หน้าตาของโซ่กินเป็นจังได ครับ เดี๋ยว ถ้าตอนนี้สั่งอาหารครับผม ครับ พี่น้องมาแล้ว ก้อยขมต้มขม เดี๋ยวไปจัดก้อยเบิ่งผมก้อยเบิ่ง ครับมาครับมาครับกินข้าวกัน ก้อยขม จะปรุงว่าอุ้งเหรอ
ไม่พอ
ผมว่า อืมน้อง ผมครับ
นำ
ครับเอาบ่
เอาสะท้อนเพลง
ก้อยมันผิดรวมเลย น้ำมันรวมป่ะ
ยาก
ฮะ
ยาก
รวมบ้างเหรอ
ฮะ
น้ำมันรวมป่ะ
อืม แต่มาเห็น
มักมักมักไหน
มากเลย
ครับครับลงไปเลย
จบไปเดิมละ
น้อง
ลิงกรสว่างดีอ่ะ ก็นำมึก
อืมขมน้องขม ขมครับ
เต็มลีเนาะ
อืม
โอ้โหโอ้โหเรื่อง
อืม แซ่บหลาย
มองเอาให้อะไรให้เอา
ผม เอ้ยมีอาหารอีสานเฮา เดี๋ยวครับมีมีเวลาว่างสิเอาซอยจุสดๆให้เบิ่ง วันนี้เอาแบบ จิ้มน้ำจิ้มก่อน
นี่เทป
อืม มือใหม่มือใหม่มือใหม่กำลังหัดอัดคลิป อาชีพภาพสิบ่งามปานใด เดี๋ยวครับการที่ศึกษาไปเรื่อยอะ วิธีการเฮ็ดคลิปที่ไหนใด ครับนี่ ใครบอกกินก้อยกลมกะ ขอโทษขออภัยครับเด้อ เนี่ยอันนี้คนโซ่ฉันเนี่ยผมมักอยู่เลยก้อยขม เดี๋ยวมาล้างเฮ็ดบูคนนี้เอาแบบซอยจุเลย เดี๋ยวล้างหน้าก่อน
พี่รอมัน
อืม เสียบเสียบหลายแอมลึ
เสร็จแล้วพี่น้องว่า
แอมลึเจียเรียบหน่อย <laughs> เสียบหลายกินลาบนี่ จากเลาะจากเลาะกินดิบ จากเลาะกินดิบเสียบหลาย เจ้าวะเจ้าวะกินข้าวกินข้าว ก้อยดิบเกลือก้อยเลาะก้อยเลาะครับเว้ยพี่น้องซอยตู้ ไม่สร้างคนโอ้
Bữa nào cái này
เพื่อ
bữa mà
สร้างคนจัดมือเบื่ออืม นี่สดน้อย อืม อืมขมล่ำครับ ขมอีหลี แต่ว่าอันตั้งลึตั้งลึแต่โซนตั้ง ตั้งคือขม ลึกคืออีหลีตั้งลึขมอีหลีเนาะ อ่า
เอาลงไทยมามั้ยแจ้น่ะเป็น
อย่าว่าเสมอ กินข้าวเช้าครับพี่น้อง ซาโซกินข้าวเช้า อย่าอาวะเสมอ อืม
เซลลี่เป็นน่ะ
อืม เงียบลึกพี่น้องเอ้ย
Rồi rồi.
อ่ะ โอ้
โซนคาดโซนคาดโซนคาด
เรื่อง เรื่อง อันนี้ก็เริ่มไปใส่เยอะ
<laughs> เริ่มใส่เยอะ
เริ่มอิ่มแล้ว ไปใส่ตัวอีอีไปใส่เยอะ เรื่องอีไปใส่เยอะ
อืม
เรื่องน้ำไปใส่เยอะ ใส่เยอะ ครับ งอยเด้อ กินน้ำน้ำงอยเด้อโอ้ งอยเด้อไว้ งอยตึกตึกกินเด้อกินน้ำงอยเด้อกินน้ำ นะ ใส่เยอะ ไปใส่เยอะ
ไม่เลย
<coughs> เหรอ เดี๋ยวคลิกเดี๋ยวอะไรวะ
อายุแบบ
จบคลิป
ครับ คลิปนี้ก็ สำนีครับผม ก็รอคุณนะก็ได้ครับสวัสดีครับผม